สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวการแกะกล่องการเปิดกล่องของแท็บเล็ตนะครับคุณผู้ชมครับเป็นแท็บเล็ตที่ สั่งนะครับ สั่งมาจากน่าจะเป็นนู่นแหละครับ ประเทศจีนนู่นแหละครับคุณผู้ชมครับมาดูกันนะครับว่าแท็บเล็ตจีนเขาบอกว่ามันห่วยมันไม่ดี หรือว่ามันจะเป็นดังอย่างคำที่เขาพูดหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องดูกันเลยนะครับ สำหรับเจ้าแท็บเล็ตนะครับน่าจะเป็นยี่ห้อแอตตันหรือยี่ห้ออะไรก็ไม่ทราบนะครับ เพราะว่ามันอยู่ข้างในเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องนะครับ ยังไม่ได้แกะนะครับ เดี๋ยวมาแกะกล่องตัวนี้จอ สิบเอ็ด นิ้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะกล่องให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันเลยนะครับ อ่า อ่าการรีวิวนะครับรีวิวคนเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะยากๆหน่อยนะครับในการ อ่าในการแกะกล่องรีวิวนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเปิดก่อนนะครับ คุณผู้ชมครับ อ่า นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะกล่องเปิดเลยนะครับปึ๊บ อ่ะ เดี๋ยวแกะออกมาดูกันเลยนะครับ ว่าข้างในมันจะเป็นยังไงนะครับ ผม รีวิวคนเดียวไม่มีผู้ช่วยไม่มีขาตั้งกล้องนะครับ วันนี้ก็เลยใช้มือหนึ่งจับโทรศัพท์ อีกมือหนึ่งก็ จัดการเปิดกล่องนะครับโอ้ยเกือบล้มไปแล้วนะครับตัวนั้นอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาตัวนี้ลงดีกว่าครับเดี๋ยวแตก อ่ะนี่ครับเปิดออกมาแล้ว เดี๋ยวนะครับ ขอจับโทรศัพท์มือถือดีๆแล้วก็แกะลงดีๆนะครับมันจะได้เนื่องจากลืมเอาขาตั้งกล้องมานะครับอ่ะออกมาแล้วนะครับนี่ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวแกะเลย ปึ๊บอืมเดี๋ยวผมแกะเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยววางกล้องก่อนแล้วกันนะครับมันทุลักทุเลนะครับ อ่ะมาต่อกันครับทีนี้หลังจากที่นี่แกะออกมาแล้วนะครับ แกะออกมาจากพวกนี้แล้วอ่าทีนี้มันอยู่ในกล่องแล้วมาดูกันนะครับว่า อยู่ในกล่องนั้นมันมีอะไรบ้างนะครับเปิดขึ้นมา อันนี้เขาเขียนว่าอะไรครับเนี่ย Road Impress อ่าเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับโอ้นึกว่าเขาแถมเงินมาด้วยไม่ใช่นะครับไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ ตัวนี้สีทองด้วยนะครับ ตัวนี้สีทองเหลืองอร่ามสวยงามนะครับคุณผู้ชมครับ อ่า สีทองอร่ามแล้วก็สวยงามนะครับเดี๋ยวผมดึงออก ปึ๊บเนื่องจากว่าการรีวิวเป็นการรีวิวคนเดียวนะครับมันก็จะยากๆหน่อยแล้วก็ขาตั้งกล้องก็ไม่มีนะครับ เขาเขียนว่าอะไรครับ จี วาย นี่ครับ อ่า G G Y J L T แปดบวกหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนั่นก็หมายความว่า เขาให้สเปคมันมานะครับว่าแรมแปด รอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับแต่จะถึงหรือไม่ถึงตามตามที่เขาเขียนนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเนื่องจากว่า คนจีนเขา อ่ามีชื่ออยู่แล้วนะครับในการเรื่องทำซอฟต์แวร์หลอกๆมานะครับ แต่ถึงไม่ถึงก็ไม่รู้แล้วครับ แต่ ก็ให้เดาๆก็น่าจะไม่ถึงนะครับ แต่มาดูความเร็วกันแล้วกัน มาดูความเร็วมาดูกันอย่างอื่นนะครับ ว่าเป็นยังไง มาดูความเร็วกันดีกว่าว่าดู YouTube ดูอะไรมันกระตุกไหม อ่าภายในกล่องนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์การชาร์จนะครับ อันนี้อะแดปเตอร์ชาร์จไฟ อันนี้ก็จะเป็นตัวเสียบ ยู เอส บี เข้าคอมพิวเตอร์นะครับ ตัวนี้ก็จะเรียกเขาเรียกอะไรนะ O โอ ที จี เหรอครับหรือยังไงเสียบเข้ากับตูดแท็บเล็ตแล้วก็ไปเสียบ ยู เอส บี ตรงนี้ดูหนังฟังเพลงได้ ตัวนี้ก็เป็นคู่มือนะครับมีอะไรอ่ะ โอเค อุปกรณ์ครบนะครับ อุปกรณ์ครบ นี่ครับ อุปกรณ์อยู่ในนี้ ตัวนี้ไม่ได้แถม ตัวนี้ไม่ได้แถมหูฟังนะครับ โอ้ ตัวนี้ แถมฟิล์มมานะครับ แถมฟิล์มติดกระจกอ่าถอนเขาเรียกอะไรครับ ฟิล์มติดหน้าจอนะครับ แถมมาให้นะครับนี่ครับ อันนี้เป็นฟิล์มติดหน้าจอสำหรับเจ้า อ่าแท็บเล็ตตัวนี้นะครับ จอ สิบเอ็ด นิ้วตัวนี้นะครับ แถมฟิล์มมาด้วยนะครับ อันนี้อะไรครับนี่ best wishes โอ้มีการ์ดอวยพรด้วยเว้ยอ่ะ โอเค วางข้างล่างก่อนทีนี้เรามาดูกันเลยนะครับ ตรงนี้มาเปิดเครื่องกันเลยนะครับ ของใหม่แกะกล่องมานะครับ มียี่ห้อไหม ตัวนี้ไม่ได้ติดยี่ห้อมาเดี๋ยวผมจะลองลองเปิดดูนะครับ ว่าเขาจะขึ้นโลโก้ยี่ห้ออะไร ผมจะลองลองเปิดเครื่องนะครับ นี่ครับ กดตรงนี้ ข้างๆนี้แหละครับ ปึ๊บกดแช่ไว้ ปึ๊บอ่าติดแล้วครับอ๋อยี่ห้อ MediaTek นะครับ ตัวนี้ นี่ครับขึ้นมาแล้วยี่ห้อ MediaTek นะครับ ติดขึ้นมาแล้วนะครับ ติดขึ้นมาแล้วแล้วก็ขึ้นโลโก้ Android เดี๋ยวผมจะรีวิวจนกระทั่งการใส่อีเมลเรา Gmail เราไปเลยนะครับ ตอนนี้ นี่ครับ ตอนนี้เขาก็ห่อติดหน้าจอมาอย่างดีนะครับ แต่แถมฟิล์มมาแล้วนะครับ อ่ะเปิดเครื่องขึ้นมาเปิดไวทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะเดี๋ยวผมจะรูดเปิดเครื่องนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับในนี้ อ่ายังไม่มี โปรแกรมอะไรมาเท่าไหร่นะครับ มีแค่นี้นะครับ ก็ทัชก็ลื่นนะครับคุณผู้ชมครับนี่ เข้าไปก็ลื่นปกตินะครับ เดี๋ยวจะมาดูไอ้นี่กันก่อนนะครับ มาดูข้อมูลตัวเครื่องนะครับ มาดูข้อมูลตัวเครื่องนะครับ ตรงไหนดีครับตรง storage นะครับ choose input โอเค อ่า โอเค อ่า มันขึ้นมาว่ายังไงครับ อ๋อ ไม่ ไม่ ไม่ใช่ตรงนี้เดี๋ยว ดูตรงไอ้ storage นะครับ อ่า ดูแอปก่อน อืม แอป เดี๋ยวเรามาดูกัน มาดูตรง ตรงคำว่า แรม นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตรงคำว่า แรม นะครับ นี่ครับ แรมนะครับมันมันมัน ห้าจุดเก้า เอาตีไปเลยหกนะครับไม่ไม่ไม่ใช่แปดอย่างที่เขาบอกนะครับนี่ ห้าจุดเก้า นะครับมันก็หายไปหนึ่งนะครับ ห้าจุดเก้า นะครับคุณผู้ชมจะเห็นนะ อ่าเดี๋ยวผมซูมใกล้ๆให้ดูนี่ครับ นี่ครับ โอ้ห้าหกเจ็ดโอ้แปดครับรวมแล้วก็คงแปด อันนี้ซอฟต์แวร์เขาทำมาเพราะว่ามันใช้ไปแล้วสองนะครับใช้ไปแล้ว use ไปแล้วใช้ไปแล้วสองกิก มันก็เหลืออยู่ ห้าจุดเก้า ก็ตีไปเลยหกนั่นแหละครับเหลือหก เมื่อฟรีหกแล้วก็มารวมกับที่ใช้ไปสองก็เป็นแปดนะครับโอเคก็แปดตามที่เขาบอกนะครับแต่ อันนี้ในความเป็นจริงจะถึงหรือไม่ถึงก็พิจารณากันเอาเองนะครับว่าแท็บเล็ตราคาขนาดนี้นะครับ ราคา อ่าไม่สูงเนี่ยแรมมันจะได้เยอะขนาดนี้ไหมนะครับในความเป็นจริงนะครับก็พิจารณากันเอาเองนะครับพี่น้องนะครับอ่ะ อ่าละครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนี่ครับแรมใช้ไปแล้วสองยังเหลืออีกหกก็เท่ากับแปดนะครับเดี๋ยวไปดู อ่า about ไปดู about the tablet นะครับ <coughs> อ่า about the tablet นะครับก็จะมา Android เขาบอกว่า Android เก้า นะครับอันนี้ถึงไม่ถึงก็แล้วแต่จะพิจารณาเอานะครับ Android เก้า นะครับตัวนี้ นี่ครับ Android เก้า นี่ครับขึ้นบอก Android เก้า แล้วก็ ตัวแรมก็ขึ้นอยู่นะครับว่าแปดนะครับ Android เก้า เดี๋ยวไปดู Storage กันนะครับไปดู อ่า Storage กันว่ามีเท่าไหร่นะครับมาดูกันที่มันโชว์นะครับ Storage นะครับเดี๋ยวเรามานี่ครับ Storage นะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนี่ครับเก้ามันโชว์นะครับ available นะครับ available นะครับ เก้าสิบหกจุดหกหนึ่ง กิกนะครับก็นั่นก็แสดงว่าตีไปเลยร้อยนะครับก็เท่ากับร้อยกิกเขาบอกเนี่ย total space นะครับ total space หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับโชว์เลยนะครับว่าหนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกแต่มันก็ใช้ไปแล้วเล็กน้อยนะครับแต่ว่าตรงนี้มันเหลืออยู่เก้าสิบหก กิกนะครับนี่มันโชว์ว่าหนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก อ่าถึงไม่ถึงก็อีกเรื่องหนึ่งแล้วแต่คุณผู้ชมจะพิจารณานะครับคุณผู้ชมครับ อ่าหลังจากที่มาดูสเปคกันแล้วนะครับครบตามที่เขาบอกนะครับแรมแปด รอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับ อันนี้ผมบอกไว้ก่อนผมไม่ใช่หน้าม้าหรือว่า ผมไม่ได้รีวิวอวยใครนะครับแต่ผมรีวิวตามความจริงตามความจริงที่มันโชว์บนหน้าจอเจ้าเครื่องนี้นะครับเดี๋ยวมาปรับความสว่างนะครับว่าปรับได้อีกไหมนะครับความสว่าง Display นะครับ อ่า Display อ่า Bright นะครับอ่านี่ครับ Brightness อ่าปรับความสว่างได้อีกนิดหน่อยนะครับอ่าปรับขึ้นไปจนสุดแล้วความสว่างของหน้าจอ ทีนี้มันก็จะเห็นหน้าจอแบบใสปิ๊งเลยนะครับนี่หน้าจอใสปิ๊งเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผม หาปลั๊กไฟก่อนนะครับรีวิวคนเดียวเดี๋ยวขอหยุดหยุดคลิปไว้ก่อนเดี๋ยวไปหาปลั๊กไฟมาเตรียมรีวิวนะครับ อ่ามาแล้วครับปลั๊กไฟนะครับเพราะว่า แบตเตอรี่มันมากับเขาเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันมากี่เปอร์เซ็นต์นะครับนี่ครับ แบตเตอรี่มาแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวผมจะชาร์จชาร์จไปด้วยแล้วก็รีวิวไปด้วยนะครับนี่ครับ แกะก่อนนะครับ อ่ะ อ่ะชาร์จแล้วนะครับนี่ครับ เสียบอะแดปเตอร์มาแล้วก็ชาร์จเข้าตรงนี้มาดูกันนะครับว่าชาร์จแบตเข้าไหมนะครับ นี่นะครับสัญลักษณ์ก็ชาร์จเข้านะครับมีหลายๆคนบอกว่าสั่งมาเครื่องจีนมาชาร์จไม่เข้าบ้างไม่ดีอย่างโน้นอย่างนี้บ้างนะครับแต่ผมสั่งมาทำไมมันดีซะเหลือเกินนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับผมไม่ได้อวยใครนะครับแต่หน้าจอก็แจ่มชัดนะครับปกติทุกอย่างนะครับนี่ครับ อ่านี่ครับเดี๋ยวผมจะต่อ Wi-Fi นะครับ อันนี้ชาร์จแบตเห็นไหมครับสัญลักษณ์สัญลักษณ์ของแบตมันเข้ามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเข้าปกติเดี๋ยวผมจะต่อ Wi-Fi นะครับ ผมจะเปิด Wi-Fi เอา Wi-Fi เปิดอยู่แล้วนะครับอ่ะ ผมจะทำการต่อ Wi-Fi นะครับ <coughs> อ่ะเดี๋ยวใส่รหัส Wi-Fi ก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะเชื่อมต่อเลยนะครับ อ่าผมเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ นี่ครับนี่ Connect แล้วนะครับหลังจากที่ Connect เสร็จแล้ว ผมก็จะเข้าสู่อีเมลเข้าไป Gmail ไปที่ Play Store นะครับเพื่อไปทำการ นี่ครับบางคน บอกว่าสั่งมาแล้วเครื่องจีนแบบนี้สั่งมาแล้วหาว่าไม่มี Play Store นะครับนี่ไงครับ Play Store ครับ มันมีอยู่แล้วนะครับถ้าคนเล่นเป็นถ้าคนใช้เป็นนะครับนี่ Play Store ตัวเข้าที่จะตัวที่เราจะล็อกอินเข้าไปดาวน์โหลดแอปต่างๆนะครับนี่ผมเชื่อมต่อสัญลักษณ์ Wi-Fi มันก็ขึ้นแล้วนะครับเชื่อมต่อ Wi-Fi ขึ้นแล้วทีนี้ผมจะเข้า Play Store นะครับปึ๊บ เพื่อที่จะใส่อีเมลนะครับอ่าผมใส่อีเมลไปเลยนะครับปึ๊บ อ่าเดี๋ยวผมขอใส่อีเมลผมแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าหลังจากที่เราใส่อีเมลนะครับ ถ้าหากว่าอีเมลถูกต้องนะครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับผมใส่อีเมล password ผมไปแล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้ก็ให้กด next ไปได้เลยนะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับ set up payment นะครับก็ถ้าเราไม่มีอะไรที่จะ pay ที่จะจ่ายเราก็กด skip ไป ปึ๊บกด skip ไปนะครับทีนี้เราก็กด accept ไปนะครับยอมรับนั่นเองนะครับ นี่ครับเป็น Google Play Store นะครับอ่ะ เดี๋ยวผมจะทำการโหลดแอปเลยนะครับโหลดแอป YouTube เลยนะครับเพื่อเพื่อที่จะดู YouTube นะครับก็ติดตั้งไปนะครับก็ accept ไปนะครับ นี่เป็นการติดตั้งแอป YouTube นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวรอสักครู่นี่เร็วมากเลยนะครับ โอ้โหปื๊ดปื๊ดปื๊ดเลยครับเห็นไหมครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแป๊บเดียวใครบอกว่าเครื่องจีนไม่ดีครับอันนี้ผมไม่เชื่อนะครับถ้าถ้าคนที่ใช้เป็นเล่นเป็นนะครับ ไม่จริงหรอกครับนี่ครับ installing แล้วนะครับแป๊บเดียวนะครับโหลดแอป YouTube นะครับคุณผู้ชมครับ แป๊บเดียวได้แล้วนะครับ อ่าได้เรียบร้อยแล้วนะครับแป๊บเดียวเองนะครับ นี่เดี๋ยวมันก็จะเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับใช้งานได้ปุ๊บปั๊บเลยนะครับอ่าผมเปิดแอป YouTube ขึ้นมาเลยนะครับเพื่อที่จะดูคลิปต่างๆใน YouTube เลยนะครับ ใครบอกว่าเป็นเครื่องเครื่องเครื่องจีนแล้วมันไม่ดีนี่ไม่จริงนะครับเดี๋ยวนี้จีนเขาผลิตดูยี่ห้อหัวเว่ยนะครับคุณผู้ชมครับอ่าดูยี่ห้อหัวเว่ยดูยี่ห้ออื่นๆนะครับอ่าเดี๋ยวนะครับเครื่องดับเดี๋ยวนะครับ อ่าอัปเดตมันให้อัปเดตก่อนนะครับเราก็อัปเดตไปเลยนะครับเพราะว่าการที่จะดู YouTube ได้มันต้องอัปเดตก่อนอ่าเดี๋ยวผมอัปเดตนะครับ ไม่จริงนะครับอันนี้ใครบอกว่าเครื่องจีนแล้วมันไม่ดี คุณผู้ชมดูนะครับในปัจจุบันนี้นะครับยี่ห้อ หัวเว่ยนะครับเป็นของจีนใช่ไหมดีไหมครับหัวเว่ยครับขายเครื่องละ สามหมื่น สี่หมื่น ยังมีเลยนะครับหัวเว่ย ยี่ห้อ iPhone นะครับเดี๋ยวนี้เขาให้โรงงานที่จีนผลิตกันหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับว่าจีนผลิตแล้วจะไม่ดีนะครับ อันนี้ไม่ได้อวยให้กับเครื่องจีนนะครับแต่ว่าผมจากการที่ประสบการณ์ที่ลองใช้เองแล้วมันดีนะครับผมก็เลยพูดว่าดีนะครับมันดีก็ต้องพูดว่าดีนะครับ คือคนไหนมีบางคนอาจจะมาคอมเมนต์บอกโอ้ยเครื่องจีนไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ คุณฟังจากปากคนอื่นเขาเล่ามานะครับคุณไม่ได้ใช้เองนะครับนี่ผมใช้เองนะครับผมสั่งมาใช้เองสั่งมารีวิวเองเลยแล้วก็ใช้เองด้วยนะครับ เมื่อผมใช้ดีแล้วผมไปเล่าให้พรรคพวกเพื่อนๆฟังเพื่อนๆขอซื้อผมก็ขายนะครับ เมื่อขายไปแล้วผมก็ สั่งเข้ามาอีกนะครับสั่งเข้ามาเพื่อที่จะใช้งานมันอีกเอามาดู YouTube ครับคุณผู้ชมครับราคานี้ไม่ต้อง อ่าไม่ต้องวอรี่ไม่ต้องไม่ต้องคิดมากนะครับราคานี้นะครับ เราสั่งมาผมสั่งมาใช้เองนะครับใช้เองไปถือไปเพื่อนฝูงพบเจอก็ว่าเอ้ยราคาเท่าไหร่โอ้ยราคาไม่ไม่กี่ตังค์หรอกราคาแค่ สองพัน อย่างเงี้ย สองพัน นิดๆอย่างเงี้ยเพื่อนๆเอ้ยขอซื้อต่ออ่ะก็ขายนะครับแล้วผมก็สั่งเข้ามาแล้วก็ นำมารีวิวอีกครั้งหนึ่งแล้วก็นำมาใช้เองอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับอ่าเดี๋ยวรอก่อนนะครับรอ Google Play Store Service นะครับกำลัง Verify อยู่กำลัง Install อยู่นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับก็น่าจะเสร็จนะครับถ้านี่ครับมันขึ้นสัญลักษณ์ว่า installing นะครับก็คือกำลังติดตั้งกำลังอัปเดตนั่นเองนะครับ Google Play Store นะครับมันต้องทำการอัปเดตก่อนนะครับก่อนที่เราจะดาวน์โหลดแอปต่างๆหรือว่าดู YouTube นะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยเราก็สามารถดู YouTube ได้เลยนะครับที่ผมดาวน์โหลดมาเมื่อสักครู่นี้ครับอ่าดูอะไรก็ดูไปเลยครับ รับรองว่าไม่มีกระตุกแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับ อ่าเนี่ยเปิดขึ้นมาเลยนะครับครั้งแรกมันก็จะแบบนี้ก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ อ่า อ่านี่ครับ เดี๋ยวผมจะลองลองเร่งเสียงดูนะครับนี่ครับ นี่ครับโฆษณานะครับอันนี้โฆษณา แล้วกด next ไป นี่ครับใช้งานได้ปกตินะครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยครั้งแรกเนี่ยในการใช้งานครั้งแรกเมื่อสักครู่นี้มันอาจจะหมุนบ้างตอนแรกๆนะครับแต่หลังจากต่อไปแล้วก็ไม่มีปัญหานะครับนี่ผมกดดูตัวนี้ดูสิ นี่ครับไม่มีปัญหาเลยครับเล่นเลยครับคุณผู้ชมครับ ครั้งแรกเมื่อสักครู่อาจจะหน่วงๆตอนนี้ไม่มีปัญหานะครับ อ่านี่ครับ นี่ดูอันไหนก็ไม่มีปัญหานะครับ YouTube ครับ โอ้โหราคานี้ครับคุณผู้ชมครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ สบายมากนะครับคุณผู้ชมครับอ่าเดี๋ยวผมจะติดตั้ง ผมจะติดตั้ง YouTube ให้นะครับ เดี๋ยวผมจะติดตั้ง YouTube ให้นะครับติดตั้ง YouTube ให้เลยเออติดตั้ง Facebook นะครับ ถ้าเราจะดาวน์โหลด Facebook เราก็มาค้นหาคำว่า Facebook นะครับ Facebook นี่ครับ Facebook ขึ้นมาปุ๊บนี่มันขึ้นมาแล้วก็กด install ได้เลยนะครับกดติดตั้งได้เลยนะครับนี่ก็ accept ไปยอมรับไป เดี๋ยวมันก็จะติดตั้ง YouTube เอ่อติดตั้ง Facebook นะครับนี่กำลังติดตั้ง Facebook เมื่อมี Facebook แล้วต้องมี Messenger ด้วยนะครับ มี Facebook แล้วก็มี Messenger ด้วยนะครับ ปึ๊บ อ่าเดี๋ยวติดตั้ง Messenger ให้เอาอะไรอีกครับเอา ไลน์ อีกยังได้เลยนะครับ ไลน์ นะครับอ่า ไลน์ ปึ๊บ ผมติดตั้งไว้ให้เลยนะครับคนไหนซื้อไปก็จะได้สบายไม่ต้องไปดาวน์โหลดนะครับอ่าผมเอา เอา Facebook ให้เอา Messenger ให้นะครับแล้วก็เอา ไลน์ ให้แค่นั้นก่อนแล้วกันแล้วก็ YouTube นะครับคุณผู้ชมครับ อ่านี่แหละครับ อ้าวในระหว่างนี้นะครับผมก็จะมาดู YouTube รอนะครับอ่าผมค้นดูช่องผมเลยนะครับ ช่องผมนะครับมันชื่อช่องว่า Sisaket Channel นะครับศรีสะเกษ Sisaket เค อี ที Sisaket Channel นะครับศรีสะเกษนี่ครับช่องผมจะชื่อว่า ช่อง Sisaket Channel นะครับช่องนี้เอาจิ้มไปเลยครับ Sisaket Channel ปึ๊บอ่ามาดูช่องตัวเองนี่แหละครับ นี่ครับ Sisaket Channel อ่าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ Sisaket Channel ปึ๊บนี่ครับกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแบบนี้ด้วยนะครับนี่มีกระดิ่งอ่าโอเค อ่าล่าสุดอ่ามาดูกันเมื่อคืนนี้ผมไปกินขนมจีนมา นี่มีโฆษณาขึ้นมาด้วยก็ดูด้วยนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ขนมจีนอ่าผมดูแบบเต็มจอนะครับขยายให้เต็มจอ อ่าขยายให้เต็มจอเลยนะครับ อ่าคุณผู้ชมก็จะได้แบบดูแบบเต็มตานะครับดูครับดูดู อ่าเต็มจอนะครับคุณผู้ชมครับสุดยอดไหมล่ะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ อ่านี่ครับคุณผู้ชมครับดูแบบจอใหญ่ๆนะครับนี่ผมรีวิวตัวเองนะครับกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับ อ่านี่ครับ นี่ผมเปลี่ยนคลิปไปเรื่อยๆนะครับ เนื่องจากคลิปนั้นบางทีมัน ดูแล้วมันไม่ค่อยลื่น เนื่องจากว่าบางทีตอนที่ผมถ่ายแล้วอัพขึ้นมันไม่ดีเองนะครับ แต่ดูคลิปอื่นๆนะครับ ที่ของคนอื่นเดี๋ยวผมจะจะดูของคนอื่นๆนะครับ นี่ครับ อันนี้ดูคลิปคนอื่นๆนะครับ ดูช่องตัวเองไม่ค่อยลื่นนะครับ นี่ครับ อันนี้ช่องอื่นๆนะครับ นี่ครับ อ่ามาดูช่องอื่นๆกันดูดู YouTube ไปเรื่อยๆนะครับ ในระหว่างนี้นะครับ นี่ครับไม่มีปัญหานะครับดู YouTube นะครับ ก็ถือว่าของราคาถูกก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับ คุณผู้ชมครับ นี่ ไม่ขี้เหร่นะครับ คุณผู้ชมครับอ่าเดี๋ยวผมดู YouTube เอ่อ Facebook ติดตั้งเสร็จแล้วยังติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ การจะใช้งานครั้งแรกนั้นก็ต้องเปิดจิ้ม Facebook ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วมันก็จะทำการ อ่า install เขาเรียกอะไรครับทำการ set up มันแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้ามัน set up เสร็จมันก็จะให้เราใส่ อีเมลเข้าไปนะครับ ใส่นี่ครับเห็นไหมครับ มันทำการ set up อยู่มันวืดปืดปืดปืดมันทุกครั้งที่เราโหลด อ่า Facebook ใหม่มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับปืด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 อยู่ตรงนี้ เนี่ยครับมันก็จะปืดปืดปืดเสร็จถ้ามันปืดปืดปืดเสร็จในการ set up ตัวมันเองแล้วมันก็จะให้ใส่ อีเมลแล้วก็รหัสผ่านเข้าไปนะครับ อ่ะมาแล้วนะครับ ถ้าเราจะเข้าสู่ระบบของ Facebook เราก็ต้องใส่อีเมลตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับอ่าเสร็จแล้ว นี่ก็คือ Facebook นะครับ ต่อไปอ่ะ Messenger อ่ะตรงนี้ Messenger นะครับ นี่ครับ Messenger ที่เราจะไปแชทกันบน Facebook นั่นเองนะครับ Messenger from Facebook นะครับอ่าก็เปิดขึ้นมาแล้วก็รอมันทำการ set up อยู่แป๊บหนึ่งนะครับ ถ้ามัน set up เสร็จมันก็จะให้เราใส่ อีเมลแล้วก็รหัสผ่านเช่นกันนะครับ อ่านี่ครับเสร็จแล้วครับ Messenger มาแล้วให้เราใส่หมายเลขโทรศัพท์หรืออีเมลตรงนี้นะครับนี่ครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านตรงนี้ไปได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ Facebook แล้วก็ Messenger ก็เสร็จแล้วอ่าไลน์ก็เสร็จแล้วนะครับ ไหนลองเปิดไลน์เข้ามาดูซิ ไลน์ก็เช่นกันนะครับ มันก็จะให้เราใส่ หมายเลขโทรศัพท์มือถือเข้าไปเช่นกันนะครับ คุณผู้ชมครับเปิดไลน์ขึ้นมาแล้วนะครับ รอแป๊บหนึ่ง อ่านี่ครับมาแล้วครับ มันก็จะขึ้นคำว่า welcome to Line นะครับ แล้วก็ใส่แล้วก็กด start นะครับ มันก็จะให้ใส่เบอร์โทรเข้าไปเลยนะครับ ถ้าเรากด start นี่ครับ ใส่หมายเลขโทรศัพท์เข้าไปหรือล็อกอินผ่าน Facebook ก็ได้นะครับ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ผมเห็นมันเตือนอะไรขึ้นมารูดมาดู ตัวนี้ใส่ซิมได้สองซิมนะครับสล็อตสองนี่ก็คือ no sim สล็อตหนึ่งก็คือ no sim สล็อตก็คือช่องใส่ซิมนั่นเองนะครับ ใส่ซิมได้ สองช่องนะครับ คุณผู้ชมครับก็เป็นอันว่า รีวิวเรียบร้อยนะครับ คุณผู้ชมครับ ตัวนี้สำหรับเจ้า เขาเรียกอะไรครับแท็บเล็ตนะครับแท็บเล็ตที่สั่งมาจากจีนนั่นเองนะครับ ก็ใช้งานได้ปกติแล้วก็ดีเยี่ยมเลยครับ ผมชอบก็คือการดู YouTube นะครับ ดูได้จอใหญ่ทีเดียวนะครับ ดูดู YouTube จอใหญ่นะครับ ตัวนี้นี่ครับ อ่าดูลองลองดูสักคลิปหนึ่ง ก่อนที่จะหยุดการรีวิวนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ มีโฆษณาขึ้นนะครับ นี่ครับใช้งานได้ปกตินะครับแล้วก็เครื่องก็สวยนะครับ นี่ครับเครื่องก็สวยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ อ่ะก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการเปิดกล่องนะครับ แท็บเล็ตจอ สิบเอ็ด นิ้วยี่ห้อ MediaTek นะครับคุณผู้ชมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ